สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยทรายเจดีซาวตำบลต้งธงชัยอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง และ รายการของเราวันนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าของ ไร่ทุเรียน ของไร่ของคุณโหน่งครับที่อยู่เลาะริมถนน คลองชลประทานที่จะมุ่งหน้าไป เชื่อมต่อกับถนนลำปางแจ้ห่มแล้วก็ทะลุไปถึงอำเภอเมืองปานได้ครับ สวนแห่งนี้จากการพูดคุยกับเจ้าของสวนเจ้าของไร่ทุเรียนที่นี่ก็ถือว่าเป็นสวนที่มีความสมบูรณ์พอสมควรครับจากการสังเกตลำต้นและกากิ่งก้านสาขารวมถึงความดกของใบที่มีความเขียว ที่พร้อมในการที่จะผลิตดอกออกผลได้อย่างแน่นอนครับที่นี่เพราะฉะนั้นแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางกำลังคอยติดตามชมกระบวนการอย่างต่อเนื่องโดยท่านพระอาจารย์ธานินทร์ธรรมวโรท่านรองเจ้าวาดวัดบ้านดงชัยตำบลศพตุ๋ย อำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางที่ท่านให้ความเมตตาแล้วก็สนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรรวมถึงญาติโยม ท่านอุบาสกอุบาสิกาที่มีพื้นที่ที่มีกำลังในการบริหารจัดการและโดยเฉพาะมีอุปนิสัยใจคอรัก สิ่งแวดล้อมนั่นเองครับเป็นการเพิ่มความชื้นในอากาศรวมถึงลดภาวะโลกร้อนก็ถือว่าเป็นคุณูปการให้กับพี่น้องประชาชนที่จะได้เอาใจใส่การปลูกไม้ยืนต้นนะครับบางคนก็บอกว่าพื้นที่จังหวัดลำปางนั้นจะมาปลูกทุเรียนซึ่งไม่ใช่พืชท้องถิ่นแล้วก็เป็นพื้นที่ การปลูกในพื้นที่ของภาคตะวันออกและภาคใต้ได้อย่างไรแต่ตอนนี้ก็ปรากฏในสายตาหน้าจอของโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาในการ ปรับปรุงในพื้นที่ในการให้อาหารทางดินรวมถึงการดูแลเรื่องมวลแมลงที่จะมารบกวนยอดหรือว่าใบของที่กำลังแตกยอดอ่อนออกมาจะเป็นศัตรูของพืชทุกประเภทเลยทีเดียวครับวันนี้เรามาอยู่กับท่านพระอาจารย์ธานินทร์ธรรมวโรท่านรองเจ้าวาดวัดบ้านดงชัยหน้าสวนสาธารณเขลางเขตเทศบาลนครลำปางว่าวันนี้ท่าน มีความเมตตาเอาใจใส่กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างกราบนมัสการครับท่านพระอาจารย์
เจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้มีความรักในต้นทุเรียนวันนี้พระอาจารย์มี
อืม
ความประสงค์จะไม่ได้ไปชี้แนะให้ความรู้กับเกษตรกรหรือผู้ที่รักต้นทุเรียนในการปรับโคก
อ๋อ
และก็ปรับแต่งกิ่งต้นทุเรียนให้มีความสมดุลในการที่จะไว้
อืม โอ้
ผลผลิตต่อไปนะเพราะต้นทุเรียนที่พระอาจารย์ได้มาชี้แนะให้กับศรัทธาหรือผู้ที่รักในการปลูกต้นทุเรียนนี้อายุก็สามปีกว่าแล้ว
โอเค อ๋อ
เขามีความพร้อมในการที่จะเปิดตาดอกนะเพื่อจะไว้ผลผลิตให้ออกผลออกดอกออกผลได้ตามมาตรฐานของทางทางภาคตะวันออก
ครับผม อ๋อพระ
ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนี่พระอาจารย์จะให้ ทีมงานเขาได้ปรับ บริเวณรอบโคกโคนต้นทุเรียนก่อนเนาะ
ครับ
ตามขั้นตอนต่อไป
พระอาจารย์ครับโดยโดยความรู้สึกของอาจารย์สงมิ่งเชื้อก็ถือว่าเป็น บุคคลที่เอาใจใส่ในเรื่องการส่งเสริมอาชีพโดยเฉพาะอาชีอาชีพของพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าอาชีพของพี่น้องเกษตรกรนี้นอกจากเขาจะได้ผลผลิตในการที่มีรายได้ต่อครอบครัวแล้วเขายังมีผลประโยชน์ในการที่เป็นประโยชน์กับทางสังคมนั่นก็คือเรื่องเพิ่มความชื้นในอากาศเพิ่มความเป็นพื้นที่ green area ให้กับสังคมลำปางด้วยแล้ววันนี้ ต้นทุเรียนที่พระอาจารย์สังเกตดูความเจริญงอกงามในลำต้นกิ่งก้านสาขานี่มันพร้อมที่จะออกดอกออกผลแล้วเรากำลังจะมาพัฒนาอย่างไรให้ให้มันออกดอกออกผลได้อย่างเต็มที่ครับพระอาจารย์
ถ้าพูดถึงพร้อมในการออกเปิดตาดอกหรือออกดอกผลนี้ต้นทุเรียนนี้มีความพร้อมอยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ต้นทุเรียนที่พระอาจารย์มามาให้ความรู้ตอนนี้เขายังมีความต้องการทางอาหารธาตุอาหารทางดินและทางใบ
อืม
เพราะการเลี้ยงต้นทุเรียนของเกษตรกรที่เขาไม่มีความรู้
อ๋อ
ก็เขายังมีการขาดธาตุอาหารอีกจำนวนหลายตัวนะนะคุณโยมนะหลายตัวเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็ต้องให้เขามาปรับโคกแล้วจะให้ธาตุอาหารก่อนที่จะมากัดปรับแต่งกิ่งให้สมดุลในการไว้
ครับ ครับผม อ๋อ <laughs> โอเค
ลูกออกดอกผลต่อไป
โอเคการปรับโคกนี่ก็ถือว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกับการให้ปุ๋ยหรือการดูแลเรื่องกิ่งก้านสาขาซึ่งซึ่งขณะนี้เราจะให้คุณบอยเจ้าของไร่ภูมิทองที่บ้านสันป่าเปากำลัง
ใช่ ใช่
ใช้จอบสับดินเพื่อที่เราจะให้อาหารทางดินประมาณนี้ครับอาจารย์
ปรับโคก ใช่ตัดแต่งโคกเพื่อจะให้อาหารทางดินเขานะได้ได้สมดุลนะให้เขาได้สมดุลกับทางดินและทางใบ้
อืม โอ
ประมาณนี้จะได้สมดุลเพื่อจะได้เปิดตาดอก
โอเค โอเค ความ จันสงประทับใจในเรื่องกระบวนการการ การปลูกต้นไม้ทุกชนิดเนี่ย พระอาจารย์พูดถึงเรื่องความสมดุลเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกระบวนการความเหมาะสมในเรื่องทั้งดินทั้งน้ำทั้งปุ๋ยและทั้งอากาศ
ทั้งอาหาร ใช่อากาศด้วย
ถือว่าความสมดุลทั้ง สามสี่ ตัวก็จะทำให้ผลผลิตตามที่พี่น้องเกษตรกรคาดหวังนี่เกิด
ใช่ใช่ใช่
เกิดความ ได้รับผลได้อย่างดีเลย
ใช่แล้วตัดแต่งกิ่งอ่าทุเรียนให้มีความสมดุลกับลำต้นให้ความสวยงามด้วยเวลา
ครับ อืม
มีผลผลิตออกมาให้สมดุลกับทั้งทางดินทั้งใบแล้วก็
โอเค
จำนวนของกิ่ง
เป็นการแต่งทรงพุ่ม
ใช่แต่งทรงพุ่ม
ถ้าถ้าถ้าผมมีความรู้เพียงเล็กน้อยแสดงว่าการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มเนี่ยจะทำให้ ความเจริญงอกงามของต้นไม้คือโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยมันก็จะแตกยอดแตกกิ่งก้านสาขาเพิ่มขึ้น
ใช่
ประมาณนี้นะฮะ
ใช่จะเป็นตาใบตาดอกนะเขาจะมีการพัฒนาการของเขาตามลำดับมา
อื ม ครับพระอาจารย์ครับตอนนี้คุณบอยกำลังสับ จอบเสียงดังชุบชุบชุบเลยก็ถือว่ามีความขยันหมั่นเพียรพอตัวเลยครับอันนี้เราทำเป็นร่องนี่
ใช่
อาจารย์พอจะให้ความรู้กับแฟนรายการได้ว่าทำไมเราขุดรอบๆโคนต้นทุเรียนตรงนี้ครับ
ต้นทุเรียนต้นนี้นะคุณโยมเพราะว่า เจ้าของเดิมเนี่ยเขามีการ ปลูกที่มีการยกโคก
อืม
ใกล้ชิดต้นทุเรียน
อ๋อ
มากเกินไปเวลาตอนที่รากทุเรียนเขาเดินมาเนี่ยเขาจะมาถึงระดับนี้ปลาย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 ทรงพุ่มใช่ไหม
อ๋อ อืมอืม
การจะเอาดินลูกรังหรือเอาดินมาถมให้มันสูงเท่าระดับนี้นะคุณโยม มันจะทำการปฏิกิริยาปิดปิด การหายใจของต้นทุเรียนนะ
ทางราก
อ่าใช่ระบบ
อ๋อ
ระบบอากาศของเขาไปถึงราก
ถือว่าเป็นเป็นการเปิดโอกาสให้ต้นทุเรียนนี่มีความเจริญเติบโตใช้
ใช่
กระบวนการการปรุงอาหารทางระบบโคลอโรฟิลล์แล้วก็ได้อากาศทางออกซิเจนเพื่อที่จะไปถ่ายทอดทำให้
ระบบราก
ต้นทุเรียนระบบรากด้วยเพราะฉะนั้นการปรับโคกนี้ก็มีความสำคัญไม่ไม่ยิ่งหย่อนกับตัวอื่นนะครับพระอาจารย์
ใช่ได้ทำงาน สำคัญมาก ใช่ ใช่สำคัญมาก
ครับ ตอนนี้ รายการโฟกัสที่ลำปาง ได้มาอยู่ที่ไร่ของคุณโหน่งครับเดี๋ยวสักครู่เราจะคุยกับ คุณสุภาพสตรีที่เป็นคนที่ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของการปลูกต้นทุเรียนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับ เจ้าของนิดครับ สวัสดีครับน้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอันปลูกต้นทุเรียนที่บ้าน ห้วยทรายเจดีย์ซาวนี่ กำแรกนี่ได้ ได้ความคิดความอ่านจากไผ่มาครับถึงได้ตัดสินใจเอาทุเรียนมาปลูกตอนนี้
คือที่มันมันว่างๆเนาะเราก็อยากจะให้มันมีผลผลิตอะไรอย่างขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ค่ะก็ตอนแรกก็จะปลูกกล้วยเนาะ
อ๋อ
ทีนี้ก็บ้านเราชอบกินทุเรียนกันกระหน่ำก็เลย
อ๋อ
คิดว่าในไหนๆที่ที่เรามีเนาะเราก็อยากปลูก
ครับผม
มีผลผลิตเรา ขึ้นมาเองกินเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเหลือจากนั้นเราก็ขายกันแล้วแต่ที่ว่าโอกาสเนาะ
อ๋อเป็น อ๋อเป็นเบื้องต้นนี่ต้องการจะใจพื้นที่ดินของตัวเก่าเนี่ยเอ่อ
เบื้องต้น ให้มีประโยชน์
ได้คือเป็นเกิดประโยชน์สูงสุดก็เลยเอาต้นทุเรียนมาลงตานีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตอนที่ในปัญหาอุปสรรคปลูกมาสามปีตรงเนี้ยมีความคาดหวังอยากให้ต้นทุเรียนสวนนี้เป็นจะไรบ้างครับ
ก็อยากให้มัน สมบูรณ์อ่ะก็แล้วก็ให้มันได้ผลเนาะ
อืม คือมันออกหน่วยออกกัน
ใช่ใช่ใช่ แต่ก็ลองผิดลองถูกเพราะว่าหมูเคยทำเนาะ
<laughs> อ๋อ
หมูเคยทำก็ไปดูสวนหลายๆตีเหมือนกัน
อื
<coughs> ว่ามันได้ผลไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ก็เคยไปดูเนาะไปดูแล้วก็เห็นเพิ่นได้ผลเขาก็มีกำลังใจขึ้นมา
ครับ โอ
ก็เริ่ม้ทำก็ช่วยกันในในเครือ
ขอบคุณมากครับ
พี่น้องเนาะก็ช่วยกันเองทำกันเอง
โอเคครับ ครับวันนี้
ลองผิดลองถูกค่ะ
รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์ส่งวิเชียรขอบคุณทั้งเจ้าของไร่ คุณโนงที่ได้ประกอบภารกิจในเรื่องเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรที่กำตัดสินใจบาบาบาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ที่นี่ยืนยันได้ว่ามีการปลูกต้นทุเรียน ก็บ่ได้ประสบปัญหาอย่างนะครับ
ก็ก็คือมีปัญหาก็คือมันบางทีเราฮึ้ปุ๋ยฮึ้หยังไปเนาะเราบ่รู้ไงพอก็อ่านในตำราเนาะดูคลิปดูหยังพ้องมันก็มีใบเหลืองเนาะใบเหลืองเราก็ว่าอามันใบเหลืองเราก็ฮึ้ปุ๋ยเนาะ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ
ฮึ้ปุ๋ยฮึ้ฮอร์โมน ทั้งทางดินแห้งทั้งทางใบก็ฮึ้มาตลอดในช่วงที่เราเราปืลูก
อืม อ มครับครับแล้ววันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ธานินธรรมวโร ซึ่งท่านมีความเมตตาแล้วก็เป็นผู้รู้ในการที่จะคอยแนะนำให้กำลังใจนี่ไปติดต่อไปนมัสการเพิ่นได้มาได้อย่างไรครับ
อ่า
ผ่านทางพี่ตี๋
ต้องตังปิติค่ะปิติ๋เป็นแนะนำ
อ อมีมีโยมของลูกศิษย์ของพระอาจารย์ท่านนี้แห่งท่านหนึ่ง
อ่าค่ะใช่ค่ะ
แนะนำว่าท่านได้ให้กำลังใจท่านพอมีความรู้ในการที่จะ ฮู้จักธรรมชาติของต้นทุเรียนดีๆเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ พระอาจารย์ครับ ในท้ายรายการโฟกัสที่ลำปางผมถือว่าเป็นภารกิจที่มีความสำคัญที่ พระภิกษุเนี่ยได้ให้ความเมตตาได้ให้ความ เอาใจใส่แล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรก็ถือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นญาติโยมเป็นญาติธรรมในการที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรตามหลักพุทธธรรมอันนี้อยากจะให้พระอาจารย์ได้ เจริญพรไปยังแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางอีกสักนิดว่าจะมีการรณรงค์ปลูกต้นไม้คือต้นทุเรียนที่เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง อีกสักเล็กน้อยครับพระอาจารย์
เจริญพร บรรดาญาติโยมที่มีความประสงค์ที่จะปลูกต้นทุเรียนหรือมีความสนใจ ที่จะ
อืม
ปลูกทุเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดลำปางเนาะหรือพื้นที่ชุมชนหรือในเขตพื้นที่ของวัดวาอารามเนี่ย
ครับผม ครับผม
ก็สามารถทำได้นะเพราะว่าการปลูกการศึกษาวิธีการต้นทุเรียนนี้ไม่ยาก พื้นที่แคบบางบางบางที่ก็ปลูกประมาณสี่ห้าต้นนี่ก็ปลูกได้นะแต่พื้นที่ที่กว้างจะปลูกเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเป็นเป็นพืชเศรษฐกิจก็ทำได้
อืม อืม หมายความว่าถ้าพี่น้องเกษตรกร ครอบครัวใดมีศักยภาพมีการบริหารจัดการที่จะทำเป็นธุรกิจอย่างเอาจริงเอาจังอาจจะปลูกเป็นร้อยต้นขึ้นไปสองร้อยต้นสามร้อยต้นก็สามารถดำเนินการได้ละ
ดำเนินการได้
เอ้พระอาจารย์ครับอาจารย์สงฆ์นี่ <laughs> คอยสังเกตเห็นว่าบนยอดของต้นทุเรียนตรงนี้รู้สึกว่าข้างล่างนี่ใบจะสีเขียวสวย และข้างบนยอดนี่ อ่ามันเกิดความเหี่ยวเฉาตรงนั้นมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
เกิดจาก มีแมลงเจาะลำต้นที่ปลายยอดเขานะ
อ
วันนี้
ืม
ถ้าเกิดจากสภาพแบบนี้นะ
อืม
เราก็ต้องตัด ทิ้ง
โอเคถือถือว่าเป็นมวลแมลงเป็นศัตรูพืช
ศัตรูพืช
ของพืชทั่วๆไปแต่ตอนนี้ แมลงตัวนี้ก็มากัดเอายอดอ่อนพอดี
ใช่กัดเจาะลำต้นที่ปลายยอดอ่อน
ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงครับถ้าเกิดว่ายอดมันม้วยแล้วยอดมันเหี่ยวเฉาอย่างนี้โดยโดนแมลงมากัดนี่
ต้องตัดยอดที่เหี่ยวที่ตายแล้วออก
อืม
ไม่งั้น เชื้อราเข้าไปอยู่บริเวณนั้นก็จะ มีการ
อืมส่งผลกระทบให้การแตกกิ่งแตกยอดไม่ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์
ส่งผลกระทบต้นเรียนใช่ ใช่ ใช่เชื้ออาจจะลามมาถึงที่ลำต้นได้
โอเคขอบคุณพระอาจารย์ครับตอนนี้ทางคุณบอยซึ่งถือว่าเป็นทีมงานของพระอาจารย์ธานินแล้วก็อาจารย์สงฆ์มิ่งเชื้อกำลังใช้บันไดของไร่คุณโหน่งเนี่ยลองโน้มกิ่งมานี่ฮะ <laughs> ต้องคอยระวังหน่อยนะครับ คอยระวังหน่อยนะครับตอนนี้เรากำลังจะตัดกิ่ง หรือสำนวนไทยบอกว่าตัดกิ่งร้ายหรือตัดนิ้วร้ายน่าจะเข้าข่ายวันนี้เลยครับเราจะตัดออกก่อนครับ
บอยลงไม่เห็นเลย
ครับ
ลงมาลงมาต่ำกว่าต่ำไป
อ่าตอนนี้พระอาจารย์ก็กำกับอยู่ว่า ครับ
อ่าใช่
อ่าตอนนี้ก็ถือเป็นการตัดแต่งกิ่งไปในตัวพร้อมกับตัดเอายอดที่อาจจะมีมวลแมลงยังอยู่ในยอดตรงนั้นเกรงว่ามันจะเข้ามากัดในกิ่งอื่นต่อไปเราตัดทิ้งแล้วครับวันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ธานินทร์ธรรมวโรที่ท่านได้ใช้เวลาว่างให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับ ท่านอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมแล้วก็รวมถึงพี่น้องเกษตรกรที่ยังลังเลอยู่ว่าถ้าหากจะเข้ามาร่วมกับทีมงานเรามาปลูกต้นทุเรียนอาจจะปลูกห้าต้นสามต้นภายในหลังบ้านหรือว่าใน สวนท้ายบ้านก็ดีอันนี้ก็ถือว่าปลูกได้นะพระอาจารย์นะ
ได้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 
ครับครับวันนี้
ถ้าถ้าอาจารย์ยินดีนะ
ผม
ญาติโยม
ก้าวของผมอาจารย์สงมิเชต้องขอกราบขอบคุณท่านพระอาจารย์ธานินทร์ธรรมวโรที่ท่านให้ความเมตตากับพี่น้องเกษตรกรจังหวัดลำปางที่เป็นงานท้าทายให้กับทางจังหวัดลำปางด้วยขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ ครับวันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิเชื้อก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน ในการให้พี่น้องเกษตรกรเกิดความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วครับว่าที่บ้านห้วยทรายเจดีย์ซาวตำบลต้นธงชัยไร่คุณโหนงก็ปลูกมาสามปีอัพแล้วครับและปีนี้ เป็นปีเข้าปีที่สี่เรากำลังจะให้ปุ๋ยทางดินรวมถึงมีการตัดแต่งกิ่งเพื่อจะให้มันออกดอกออกผลอย่างแน่นอนครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางขอบคุณเจ้าของไร่คุณโหน่งครับที่ให้เกียรติกับรายการได้เผยแพร่ถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเรื่องการปลูกทุเรียนให้ได้ผลการปลูกทุเรียนไปตามเกณฑ์ธรรมชาติของการปลูกไม้ยืนต้นทั่วๆไปครับก็มีความสมดุลเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องสภาพอากาศครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรายการครับครับสวัสดีครับ
ได้บอกอาจารย์ แต่นี่ผมหันหันดำๆเห็นพอสีของผมสวย